สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คำล่องพาพี่น้องมาฟังเพลงนักร้องลืมนักเรียนครับ ของคุณธนภาโชคพี่น้อง เพลงนี้ตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่ประถมเลยครับเด้อ <laughs> เอาไปตั้งลาครับพี่โอครับ นำ เมื่อก่อนสองเราเคยเรียนด้วยกัน เคยศึกษาร่วมชั้น เรียนด้วยกันจนถึง ม.2 บัดนี้คนดีของพี่ไปเป็นนักร้อง มีชื่อเสียงดังก้อง ทั่วแหลมทองน้องดวงเจ้าดี นายทุนเขาเชียร์จนดังทั่วแดน เขาเอาเจ้าเป็นแฟน ให้รถแบนและเก๋งหลายสี พี่รู้เรื่องราว เพราะติดตามข่าวคนดี คนที่ช้ำใจคือพี่ ทุกนาทีพี่รู้เรื่องราว ได้เป็นนักร้อง น้องเอ๋ยเจ้าลืมนักเรียน ลืมวิชาอ่านเขียน อยู่ห้องเรียนด้วยกันแล้วสาว พี่ไม่เคยว่า ถ้าหากเขารักยืดยาว กลัวเขาจะทำเสียสาว แล้วเขาก็ทิ้งอำลา ถ้าหากเขาลืมเขาทิ้งแจ่มจันทร์ เพื่อนนักเรียนร่วมชั้น คนนี้นั้นจะขันอาสา พร้อมจะรับเดน ขอให้เนื้อเย็นกลับมา ไม่ติว่าเธอเสียท่า จงกลับมานักเรียนยังคอย ฝากพี่น้องก็นะครับ ถือถูกใจก็ซอยติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเอส คำล่องนะครับเด้อ ถ้าหากเขาลืมเขาทิ้งแจ่มจันทร์ เพื่อนนักเรียนร่วมชั้น คนนี้นั้นจะขันอาสา พร้อมจะรับเดน ขอให้เนื้อเย็นกลับมา ไม่ติว่าเธอเสียท่า จงกลับมานักเรียนยังคอย เอา เพลงส่ำนี้พี่น้อง นกลงเขา <laughs> ไปแล้วนกก่อน สวัสดีครับผม